คุณตาดวงเฮง สวดพระคาถานี้9จบได้24ล้าน ฝันเป็นจริง สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันทางช่องไลสาระชาแนลกันอีกเช่นเคยครับ ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ คุณตาดวงเฮง สวดพระคาถานี้9จบได้24ล้าน ฝันเป็นจริง ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่ามีคุณตาวัย 72 ปี ดวงเฮง ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล รางวัลที่1 งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม จำนวน 4 ใบ รับทรัพย์เป็นจำนวนเงิน 24 ล้านบาท กลายเป็นเศรษฐีคนใหม่ในชั่วพริบตาจึงได้เดินทางไปที่บ้านเลขที่ 59/78 หมู่บ้านสีปลาทอง ถนนมิตรภาพ ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา พบคุณตาวัย 72 ปี คุณตาดวงเฮง ซึ่งเป็นชาวตำบลกุดน้ำใส อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ โดยคุณตาลิขิตได้นำสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ออกมาให้ดู เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2561 ชุดที่ 37 งวดที่ 11 หมายเลข 218559 จำนวน 4 ใบ ซึ่งตรงกับเลขรางวัลที่ 1 ของงวดล่าสุดรวมเป็นเงินรางวัลที่ได้รับจำนวน 24 ล้านบาท คุณตาลิขิตยังได้คลี่โชว์ให้ดูทางด้านหน้าและด้านหลัง ซึ่งมีการประทับรอยนิ้วมือ เขียนชื่อนามสกุล และเซ็นลายมือกำกับไว้อย่างชัดเจน หลังไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.จห.เมื่อช่วงเย็นวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมาเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาตามมาภายหลังได้ นายลิขิตคุณตาดวงเฮงเปิดเผยว่าตนเองนั้นเป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นประจำทุกงวด บางงวดก็ซื้อไว้ 2-3 ใบ บางงวดถ้ามีเงินหน่อยก็จะซื้อไว้ 1-2 ชุด โดยหวังว่าสักวันหนึ่งจะมีโชคลาภบ้าง แต่ในความเป็นจริงนั้นไม่ค่อยถูกรางวัลมานานกว่า 20 ปีแล้ว โดยล่าสุดจำได้ว่าถูกเลขท้าย2ตัวเมื่อ 20 ปีกว่าที่แล้ว หลังจากนั้นก็ได้แต่เฉียดไปเฉียดมา แต่ก็ไม่เคยท้อแท้ เพราะเชื่อว่าถ้าเรามีบุญวาสนาก็คงจะถูกรางวัลบ้างสักวันหนึ่ง ซึ่งหลังจากที่ภรรยาเสียชีวิตเมื่อ 4 ปีที่ผ่านมา ตอนนี้ตนก็อาศัยอยู่คนเดียวที่บ้านเลขที่ 312 หมู่ 12 ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ ส่วนลูกๆทั้ง 4 คนก็ได้แยกย้ายไปมีครอบครัวกันหมด จึงมักจะเข้าวัดทำบุญ และชอบสวดมนต์ปฏิบัติธรรม เพื่อสะสมบุญในช่วงบั้นปลายชีวิตต่อมาเมื่อช่วง 4 วันก่อนสลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัล ก็ได้ฝันว่าตนเองได้จับอุจจาระเต็มมือ ล้างยังไงก็ไม่ออก เมื่อตื่นขึ้นมาจึงคิดว่าตามความเชื่อโบราณ เมื่อฝันว่าได้จับอุจจาระจะมีโชคลาภจึงได้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกับเจ้าประจำที่ตลาดหนองบัวใหญ่ อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งตนเองนั้นถามหาเลขท้าย 55 เพราะชอบเลขตัวนี้ และตามซื้อมาหลายงวดแล้ว แต่แม่ค้าสลากบอกว่าเลขนี้หมดไปแล้ว เหลือเพียงเลข 59 ที่เป็นเลขชุด 4 ใบ ซึ่งตรงกับเลขที่บ้านของลูกชายตนที่จังหวัดนครราชสีมา จึงได้ตัดสินใจซื้อเลขนี้ หลังจากนั้นก็ได้นำใส่กระเป๋าสตางค์เอาไว้ และสวดคาถาเงินล้านที่ตนได้มาจากพระอาจารย์ท่านหนึ่งในจังหวัดชัยภูมิ โดยก่อนสวดคาถาให้ยกมือสาธุ3 ครั้ง แล้วตั้งนะโม3จบ หลังจากนั้นก็ท่องบทคาถาว่าพุทโธ อิติปิโสภะคะวา พุทโธ อิติปิโสภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวา สัมมาอรหัง อิติปิโสภะคะวา สัมมาสัมพุทโธ โดยจะสวดคาถาปลุกเสกทุกๆวัน วันละ9จบ รวมเป็นเวลา3วัน ก่อนที่จะเดินทางมาเยี่ยมลูกชายที่จังหวัดนครราชสีมา เมื่อถึงวันออกรางวัล ตนเองก็หวังแค่ว่าอยากจะถูกเลขท้าย2ตัวเท่านั้น แต่ได้ยินว่าเลข59ออกเลขท้ายรางวัลที่1ซึ่งตอนแรกตนรู้สึกเสียดายว่าน่าจะออกเลขท้าย2ตัวล่างจะได้ถูกรางวัลกับเขาบ้างโดยไม่คิดถึงว่าจะถูกรางวัลที่1เลย แต่มาคิดได้อีกทีจึงนำสลากที่ซื้อมาตรวจรางวัลอย่างถี่ถ้วนในโทรศัพท์มือถือเมื่อไล่ดูจนถี่ถ้วนตนรู้สึกช็อกและวิ่งไปหาลูกหลานให้มาช่วยดูและทุกคนก็ยืนยันว่าถูกเลขรางวัลที่1จริงๆถึง4ใบ เป็นเงินรางวัลถึง24ล้านบาทตนรู้สึกดีใจมากเพราะในชีวิตไม่เคยได้รับโชคก้อนใหญ่ถึงขนาดนี้มาก่อนซึ่งตนเองได้วางแผนว่าเงินที่ได้นี้จะแบ่งเป็น3ส่วนได้แก่ส่วนแรกจะส่งหลานที่มีอยู่7คนให้เรียนหนังสือจนจบระดับปริญญาตรีทุกคนส่วนที่2จะทำบุญทำทานเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ภรรยาและส่วนที่3จะนำไปฝากไว้ในธนาคารเพื่อใช้ในบั้นปลายชีวิตต่อไป ท่านผู้ฟังครับเชื่อว่าหลายคนคงชอบลุ้นหวยลุ้นลอตเตอรี่หวังให้ถูกรางวัลแต่หลายคนก็ไม่เคยมีดวงถูกหวยเลยสักนิดผิดกับอีกหลายคนที่ซื้อกี่งวดก็ถูกเอาถูกเอาไม่รู้เอาเลขมาจากไหน ทำให้เกิดความสงสัยขึ้นมาว่าคนที่ถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เป็นล้านล้านบาทมีเคล็ดลับในการทำบุญอย่างไรถึงได้ลาภลอยก้อนโตอย่างที่เราทำบุญเท่าไรก็ไม่เห็นผลสักทีในกรณีนี้โดยพระราชพรหมยานหรือที่เรารู้จักกัน ในชื่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เป็นภิกษุนิกายเถรวาท ฝ่ายมหานิกาย เจ้าอาวาสวัดจันทาราม วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี มีชื่อเสียงในด้านการบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน จนได้รับวิชามโนมยิทธิฤทธิ์ทางจิตได้ให้คำตอบหลังจากที่นั่งฌานไว้ว่า คนพวกนี้คือพวกที่ชอบทำบุญโดยไม่มีการเตรียมการ จะปุบปับก็ทำเลย ทำด้วยจิตที่อยากทำบุญล้วนๆ เขาอาจจะไม่ได้ทำบุญด้วยเงินหรือของจำนวนมาก เช่น เห็นคนกำลังถวายสังฆทาน เรามีบาท2 บาท ก็ร่วมถวายกับเขา การลงทุนมาก แต่ได้อานิสงส์น้อยก็มีอยู่ หรือหากทำบุญทำทานกับคนที่ไร้ศีลไร้ธรรม หรือบกพร่องในศีลธรรม อย่างนี้คือการลงทุนมาก แต่ได้อานิสงส์น้อย ลงทุนน้อย แต่ได้อานิสงส์มาก เช่น ให้ทานกับคนที่มีศีลบริสุทธิ์ ทรงฌาน หรือเป็นพระอริยเจ้า เป็นครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะทำบุญสังฆทาน ยอดเยี่ยมอย่างยิ่ง สูงมาก เพราะฉะนั้นหากเจอใครทำบุญถวายสังฆทาน เรามีบาท2 บาท ก็ร่วมทำบุญเดี๋ยวนั้นเลย ไม่ต้องมาก เอาเท่าที่กำลังทรัพย์ของเรามี อย่าให้ตัวเองเดือดร้อน ถ้าทำบ่อยๆ รับรองได้ผล ไม่ต้องรอชาติหน้าอย่างแน่นอน และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ฝากทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวดีๆเหล่านี้ เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ